ถ้าอย่างนี้คือพี่ลุกนั่งเราไม่ใช่การลุกนั่งพี่ลองทำตาม step ผมอะนั่นแหละแล้วก็ค่อยย่อลง มันเป็นพฤติกรรมพื้นฐานแต่ว่าเราหลงลืมมันอะ
อ๋อ มันใช้กล้ามเนื้อคนละส่วน
อืม
ที่ผมทำอ่ะ ผมใช้กล้ามเนื้อพยุงตัว อันเนี้ยหนึ่งพับ
ลง
พับลงสุดแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องขย่งนะ
อ่ายังไม่ต้องเขย่งเพราะว่าพี่มีอาการอ่ะ
อ่า เนี่ยมาปุ๊บ
อืม
สบายแล้ว พอเราได้เทคนิคการพับตัวมันจะง่ายขึ้น
อืม อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการทำความรู้จักจากปกติเราเคลื่อนไหวโดยที่ไม่มีสติเราไม่ได้โฟกัสมันเราไม่ได้คุยกับมันพอไม่ได้คุยกับมันเราก็ไม่รู้จักมันตอนนี้เรากำลังคุยกับมันอยู่เรารู้ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะค่อยๆทำมันได้เยอะขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติขึ้นนั่นบ่งบอกว่าที่ผ่านมาเราใช้กล้ามเนื้อข้อสะโพกข้อเข่าข้อพับเนี่ยได้ไม่เต็มที่แล้ววิ่งส่วนพวกนี้คือส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยเวลาเรายืดก้าวขาหดขาส่งขามันบ่งบอกว่าสะโพกเราไม่สามารถไปได้สุดติดขัดฉะนั้นศักยภาพของมันก็จะได้ไม่เต็มที่
มีอาการบาดเจ็บที่เข่าอยู่แล้วจะเลี่ยงทันทีผมจะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นช่วย
อ่า อืมแต่จำไว้ว่ายิ่งพี่เลี่ยงไอ้จุดที่เจ็บมันก็ยิ่งไม่หายแถมยิ่งอ่อนแอลงคำว่ากายภาพคือทำไอ้ส่วนที่ทำไม่ได้หรือมีอาการอ่ะให้มันดีขึ้นให้มันได้ใช้งานไม่ใช่ไปใช้งานส่วนอื่นแล้วไม่ใช้งานส่วนที่มันมีอาการถ้าแบบนี้พี่ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆ
พอได้คุยกันนี้มันง่ายขึ้นกว่าเยอะเลย
ผมถึงบอกว่าบางทีแค่เห็นแค่บอกผ่านข้อความหรือผ่านคลิปอ่ะมันไม่ละเอียดเท่าต้องมาเจอตัวต้องมาบอกต้องเจาะอย่างเงี้ย